สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับเซิร์ฟเวอร์ Silen นะครับ ผมจะเป็น อี พี สองแล้วกันนะสำหรับอาทิตย์นี้นะครับ ใครที่ชอบเล่นเนี่ยก็ลองโหลดมาเล่นได้นะครับ เพราะว่าจะเป็นแนว PVP Thailand นะ ผมว่าคนค่อนข้างที่จะชอบเยอะนะสำหรับเซิร์ฟเวอร์แนวนี้นะครับผม ในโปรโมชั่นนะครับจะมีตั้งแต่เซตห้าสิบนะครับไปจนถึงเซตพันห้าร้อยเลยนะครับสำหรับรูปโปรโมชั่นจะเป็นประมาณนี้ ใครที่ตามผมมานะครับ ก็จะได้รับเป็นโปรโมชั่นสองอันนี้เลย เห็นปะเก้าสิบกับห้าสิบนะครับผมประมาณนี้นะครับ ในส่วนของของฟาร์มเนี่ยก็จะมีเหมือนกันนะไอ้พวก เอ็ม เค เนี่ยเอามาจากไหนในคลิปเออนี่ผมจะให้ดูนะครับมันเป็นของฟาร์มนะนี่ เอ็ม เค เทียบเท่า เก้าสิบ เก้าสิบ แล้วก็หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ เอ็ม เค ก็จะมีสี่แบบในของฟาร์มนะครับไม่ต้องเติมก็ได้ก็ประมาณนี้แล้วกัน เอ็ม เค ค่อนข้างที่จะแรงนะยิงห้าร้อยแป๊บเดียวมืดตึ๊บตายปั๊บตายแตก <laughs> โอเคนะครับโอเคก็ไปรับชมในคลิปกันแล้วกันนะว่าจะเป็นยังไงผมวันนี้ผมเอาห้าร้อยจากคลิปที่แล้วที่ยิงมาได้นะครับมาโซโล่ให้ดูนะครับผมไป
One hour later.
มารอบนี้เราจะมาดูกันนะครับว่าเอ่อโอ้ยยิงไม่ดูยิงไม่โดนไอ้สัตว์อ่าผมจะเอาห้าร้อยจากรอบที่แล้วนะครับที่เรายิงมาได้นะเราจะเล่นกันว่าการโซโล่เซิร์ฟที่ไม่ใช่โซนตึกเนี่ยเราจะไหวหรือเปล่านะครับมาแบบเราจะดีแค่มีดีแค่จุกตึกหรือเปล่ามาดูกันแต่ห้าร้อยเนี่ยสำหรับผมมันไม่ค่อยถึกขนาดนั้นนะเฮียนี่ไงแต่สไนอ่ะมันแรงนะครับแต่ว่าอะไรหลายๆอย่างมันก็ยิงช้าด้วยอะไรเงี้ยแล้วแบบปืนมันไม่ได้ตรงขนาดนั้นนะครับไม่ได้ตรงเลยอ่ะเราต้องคลิก scope เท่านั้นนะเราถึงจะรอดมามามาเคลียร์วิวเมื่อกี้เกือบยี่สิบคนละนี่ไงเอาไปหนึ่งเม็ด <laughs> ใช้ได้อยู่สนะเราจะเก็บอะไรก่อนดีเก็บ เอ็ม เค แล้วกันนะผมขออนุญาตไม่เก็บตัวหัวแล้วกันไปไป เอ็ม เค เนี่ยโกงมากนะครับบอกให้ความโกงของมันเนี่ยแม่งสุดจริงเฮ้ยโอ้ยฉันนึกว่าทอไอ้สัตว์เนี่ยคนเริ่มเซิร์ฟมันต้องแบบดิสออกเข้าใหม่นะครับมันถึงจะโอเคกูรอเลยมึงมึงเปิดมามึงเปิดมาเฮ้ยมึงเปิดไหมสัตว์
เฮ้ยเฮ้ยอย่าพี่อย่าว่าหาที่พี่
อะไรวะเคียวิวเนี่ยมันเป็นแบบที่ค่อนข้างที่จะไกลนะใหญ่อย่างเงี้ยแต่แต่ว่าวอลแคนนะค่อนข้างที่จะสนุกอยู่แป๊บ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 ตอนนี้ผมเปิดเสียงตีนค่อนข้างที่จะเบานะเราไม่รู้ว่ามันต้องอยู่ไหนบ้างเนี่ยมันได้อยู่ตรงโพสต์กันปะถ้าเราไปเนี่ยมีสิทธิ์ตายสูงมากฉะนั้นเราต้องเคลียร์รอบนี้ก่อนนะครับตอนนี้ไม่มีใครเกิดแถวนี้เลยนะก็ลงเลยหาล่าเลยนะครับเต๊ะเต๊ะอ่ามึงเนี่ยเป็นเป้าหมายกูนะเพื่อนกูเห็นมึงนะไม่ใช่ไม่เห็นผมว่าเดินยาวๆแบบเนี้ยบอกให้เก็บโล่ โอ้โหดูดิ นี่ห้าร้อยเนี่ย นี่ห้าร้อยจริงปะเนี่ย เฮ้ยยิงไม่โดน เฮ้ย อะไรของกูวะ เออ ยิงแค่นี้ก็จบแล้ว โอ้โห แล้วคิดดูนะ ถ้าผมเจอ เอ็ม เค อย่างเงี้ย กูต้องขี้อ่ะ ไม่มีทางอยู่รอดแน่นอนอ่ะ ผมขอเก็บโล่ก่อนนะ โอเค นึกผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่ถูกโฉลกกับอะไรที่ quickscope เท่าไหร่นะครับ เน้นแบบยืนวัด <laughs> กูเจอแล้วหนึ่งหนึ่งราย เอาไปหนึ่งศพ ประเด็นคือแบบผมอะไม่เคยเล่นเซิร์ฟแท้เลยนะครับ เคยเล่นแต่แบบยุคที่เป็นพ่อค้าแบบขายของเงี้ย เออ ซื้อมาเล่นยิงบอสกับเพื่อนชิวๆเอ้ย เดี๋ยวนะ กูได้ยินเสียงอะไรแปลกๆเมื่อกี้ เหมือนจะเป็นปืนแบบเรา เฮ้ยกูเจอหนึ่งราย เฮ้ย อ่า เอ็ม เค นะครับ มาดิ โอเค เอาไปหนึ่งก่อน เอาไปอีกหนึ่ง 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 <laughs> อันนี้แปดเจ็ดนะครับ ค่อนข้างที่จะถึกอยู่นะครับ ปืนนี้ เอ็ม เค กัน เอ็ม เค เนี่ยมี เอ้ย เสียงตีน เสียงตีนมาร์เก็ต ใช่ไหม ครับ อ้าว อ้าว ยิงไม่โดน เอาไปหนึ่งศพ เอาไปอีกหนึ่งศพ คิว บี อาจจะอยู่แถวนี้นะครับ เราต้องค่อยๆนะ เพราะผมได้ยินเสียงเหมือน คิว บี แถวนี้ ปึ๊บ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  ปึ๊บ ไม่มี จริงนะ คิว บี มันอยู่แถวนี้จริงนะทุกคน เอ่อ มันยิงผมอะดังตึมตึม ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราหายก่อน อันนี้แปดเจ็ดใช่ปะเอ้ยเจ็ดเจ็ดทุกทิศเจ็ดเจ็ดเนี่ยค่อนข้างที่จะถึกอุ้ย อุ้ย นี่กูห้าร้อยจริงปะเนี่ยไอ้เหี้ย เอ้าชิ้นใครเนี่ย โอเค เกือบตาย กูเนี่ยเกือบตาย ครับ ใครมันยิงกูอยากรู้มากเลย ผมเนี่ยเป็นคนสายตาไม่ค่อยดีนะ ไม่ดีเลยอะหกสองไปไปก่อน ขนาดตัวเองยังใส่แว่นอยู่เลยอะ ตาออฟตัส เดี๋ยว ไม่ได้ใส่แว่นออฟตัสนะครับ เฮ้ย โอ้โห จุดเกิดไอ้เหี้ย กูว่าซ่อมร่อมแซมแลมมาตรงนี้นะไอ้สัตว์ ไหนๆขอเจอหน่อยดิ ไอ้โล้นเหรอ ไอ้โล้นเนี่ยไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ หายไปไหน อ่า ได้เวลาตามหา มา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  เอา เอาไปก่อนหนึ่งศพแล้วกันมึงอะ โอเค มึงอะตกใจแน่ กูบอกเลย <laughs> <laughs> มันคงตกใจอ่ะ แบบไอ้เหี้ยทำไงดี อันนี้น่าจะเป็นห้าสิบป่ะ เออถึงเจ็ดศูนย์ทิ้งก่อนนั้น ก็โหผมจะเก็บแต่ไอ้เจ็ดเจ็ดกับเจ็ดห้านะครับ ลูฟี่อ่ะมันถึงประมาณเจ็ดห้าเจ็ดสามนะ ไปไปอุ้ยปืนอะไรอ่ะ สั่งทำเหรอ มีปะวะ สั่งทำ มีคนเม้นอยู่นะครับ บอกว่าให้เล่นพันห้านะ แต่แบบ ผมไม่อยากเอาเซตมาแตกฟรีๆเลย พันห้าผมไม่รู้มันจะถึงขนาดไหนนะครับ พันห้านี่คือทอนะ นี่คนอยู่แถวนี้เยอะ เพราะว่าจุดเกิดแถวนี้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ เอาไปก่อนหนึ่งศพไปหนุ่ม โอ้โห การที่คุณยิงแบบนี้นะอาสึนะ คุณเนี่ยโคตรโง่ อันนี้จะเป็นอะไร อันนี้น่าจะแรงกว่านะครับ เตอเตอเตอ ทิ้งไปก่อนนั้น ผมอาจจะเล่นขัดใจทุกคนนิดนึงนะ แต่สำหรับผมผมว่าก็โอเคอะ โอ้โห มันยิงไงให้โดนหัววะ ไอ้ ไอ้พวกเนี้ย เนี่ย ผมยิงไม่เป็นจริงนะเว้ย อาจจะยังไม่ชินไงอาสนะ ก็ค่อยๆไป ค่อยๆเล่นไป ผมเดินรอบแบบยังวะ รีวิวเนี่ยเป็นแบบที่แม่งใหญ่ใหญ่ ผมว่าในบ้านเนี่ยต้องมี โอเค ไม่มี เตอเตอเตอ แอดมินติดใจผมรู้ จ้างแบบ อ่า กูเจอมึง นี่ไง เอาไปก่อนหนึ่งศพ เดี๋ยวตามมาอีกศพนะครับ ผมบอกเลย แต่เซิร์ฟนี้ดีตรงที่ไม่ต้องมีน้ำวิ่ง <laughs> โคตร โคตรเกลียดเลย อย่างน้ำวิ่งเนี่ย เตอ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  เราจะโดนรวบหรือเปล่านะ ผมว่าไม่โดนหรอก เนาะ การรวบเนี่ย มึงต้องเอา เอ็ม เค ยิงกูสักสองกระบอกอะ ครับครับ เอาตายเลย เอ้ย ใครยิงจากไหนวะเมื่อกี้ เอ็ม เค ผมมองไม่เห็นอะ มันยิงใกล้ๆไม่หรอ ในโพสต์หรอ หรือข้างๆ อ๋อ กูเจอแล้ว ครับ โอเค กูเจอแล้วอีกคนนึง นี่ไง เป็นไง อสุนะไหวพริบ อื้อหือ ในโพสต์น่าจะมีตัวหนึ่งนะครับ เออ สายตาผมไม่ค่อยดีนะ ใครแบบเม้นหน่อยแล้วกันนะ ไอ้ ไอ้พี่อสุนะ มันอยู่ตรงนี้ กูมองไม่เห็น เฮ้ย เอาไปก่อนหนึ่งเม็ด โอเค มันรู้ดี มันรู้ดี ไม่เป็นไร เหมือนมีคนมาหาเรานะครับ ไป พร้อมที่จะใส่เดี่ยวหรือยังอาสนะ พร้อมหรือยัง พร้อมหรือยังคะ ยังไม่มีเสียงตีน ปิดไปก่อนแล้วกันนะ โอเค กูได้ยินเสียงตีนละ ใช่ไหม ได้ยินเหมือนผมใช่ไหม อยู่ตรงนี้เลยเนี่ย ขนาดเปิดเสียงเบามาก โอเค ไม่เป็นไร หายไปก่อน มันขึ้นมาเราค่อยจัดการนะครับ อาจจะรอรวบอาสนะอยู่ก็ได้ กูเจอแล้วหนึ่งลาย มึงขึ้นมาสักทีเถอะ นี่ไงเจอมึงละ ยังไงก็ตาย
รับตี้รับตี้เอาห้าร้อยดีกว่ารับตี้รับตี้รับตี้เพื่อนรับตี้เอาห้าร้อยกันเดี๋ยวเพื่อน
<laughs> ไอ้เหี้ยมึงจะเอาห้าร้อยจริงเหรอเพื่อน กูแตกดิอย่างเงี้ยกูเจอละ
ตีตีเล็กเกียนหน่อยตีตีเล็กเกียนหน่อย
ได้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 
อ่ะอ่าเอ้ย เดี๋ยวค่อยรับตีนะครับ
พี่รับ รับหน่อยเพื่อน
ครับ โอเค หาทางขึ้นก่อน
ไอ้เหี้ยไม่มีคนเสนอ
นี่ไง มาดิ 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 เฮ้ย มีคนตีเรานะครับ ราชสีมา โอเค รับตีไปก่อน โอเค เอามึงยิงกูดิสัตว์ รอบแรกอะ ตอนผมวอร์มนะครับ ไอ้ ไอ้นี่แหละยิงผมจำได้ เอ๊ะ เอ๊ะ
พี่ใจเย็นได้ไหมครับพี่ผมเพิ่งมาพี่
โอเคได้ครับ วิ่งไปเลย
ของก็ไม่ค่อยมีพี่ใจเย็นได้ไหมครับ
เฮ้ย เอาดี ไอ้เชี่ยเกือบแตกแล้วเนี่ย โอ้โห เอ็ม เค แรงมาก เก็บด่วนนะ อย่าให้ใครเล่นไอ้เหี้ย ความแรงนี้ท่านได้จากใดมา ขอเก็บพวกยาก่อนนะครับ ยาเนี่ยสำคัญ พร้อมที่จะตายได้ เฮ้ย เราแคมป์ตรงนี้ก็สนุกกันนะครับ เอาไปหนึ่งเม็ด เอาจริงอยากบวกแบบ ห้าร้อยชนกันอย่างเงี้ย โคตรมัน ตอนแรกผมว่าเอาไก่เอาไอ้ไปมากับไอ้เต้ยมา เห็นนี้ก็โซโล่ชิวๆเด้ เฮ้ย โซโล่ชิวๆไป หนึ่ง สอง อุ้ย ไอเซตนี้ถึกอยู่นะ เราอาจจะไม่ไหวก็ได้นะครับ เออ แต่ แต่ แต่ผมไม่เดียวตายอยู่แล้วแหละ อย่าไปกลัวเลย ถ้าจะตายก็ สู้ๆนะอาซึนะ เออ อย่างน้อยก็มีเพื่อนนะครับ เพื่อน cover ให้เราอยู่นะ สักพักไอ้เฮียแม่งพาพวกมาด้วย รอรวบอาซึนะเนี่ย ไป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 
ห้าร้อยก็แตก
อะไรเกือบแตก นี่ไงโดนหัวไปเด มึงอะ ทำอะไรเพื่อนกู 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 อ่ะเก็บเก็บ เอ้ยเก็บเพื่อน
เฮ้ย
ขอเล่นขอ
เลส
ใส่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 
เล่นปืนก่อน
ทุกครั้งที่นึกถึง มาเด ชิวๆไปนะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์แนวนี้นะ มันก็แบบ easy game
มาได้โหลดตี้มาหน่อยดิเพื่อน
พี วี พีแมน ไม่มีห้าร้อยมาชนหน่อยหรอ มาเด ใส่เดี่ยวด้วยข้างล่างอะ ครับ ใส่เดี่ยวด้วย ลักษณะพร้อมชน เอ้า หายไปไหนวะ หนีก่อนดีกว่า ครับ มันไปอยู่ไหนกันหมดวะ
เป็นตัวละครอะไรวะนะฮะ
ฮ่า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 ไอ้ชิ้นนี้อิ่มเลยอะไอ้ราชสีห์เนี่ย เฮ้ยนครราชสีมาเนี่ย ไม่เป็นไรนะครับเราปล่อยเขาเก็บไปบ้างนะเราเก็บแต่อะไรที่มันจำเป็นแล้วกัน วันนี้จะมาโซโล่เซตห้าร้อยโอ้โหใช้ได้ฝีมือถือว่าเป็นการ cover ที่ดี เซตนี้ก็มาจากคลิปที่แล้วนะครับใครที่ดูถึงตอนนี้นะ มันก็จะไม่ใช่เซตซับนะครับก็จะด่าผมไม่ได้แล้วงานนี้ <laughs> ตรงนี้จะเป็นจุดเกิดเหรอ ไม่มีใครเอาห้าร้อยมาชนจริงเหรอแบบเซตพันนิดหน่อยอะไรเงี้ย หรือมันต้องโซนตรงโซนตึกวะ ถ้ามันกระโดดปุ๊บอ่ากระโดดปะไอ้ กระโดดปะ กูลากเลยกูลากเลยไม่มีนะครับ โอ้ยหรือมันไปโซนตึกกันวะ เฮ้ยแอ นี่แหละมึงโดนไปหัวเม็ดหนึ่ง เอาเอ๊ะ ไอ้ไอ้หนุ่มมาเนี่ย เดี๋ยวพี่จะพาหนูเล่นเองนะครับคุณนครราชสีมา แต่เหี้ยเสียงแก่กว่ากูอีก โอเคเก็บไปเพื่อนมาได้เวลาบุก บุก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  เฮ้ยหัวเซลล์นี่ไงเอาไปหัวเม็ดหนึ่งหัวเซลล์คือหัวอะไรไม่รู้ โดนทุกเม็ดแล้วบอกเพื่อนรักโดนทุกเม็ดแล้วบอกเพื่อนรัก
เวอร์เวอร์ไปพี่ชาย
ฮ่าฮ่าฮ่า นี่ขำไปด้วยไอ้เหี้ยโอ้หกเจ็ด เราไปหาที่ดิสกันดีกว่านะครับตอนนี้
แล้วผมมาคนเดียวเอาอะไรไปสู้อะ
ปึ๊บปึ๊บ เอาดี เออเหลือเหลือคนสุดท้ายแล้วนะครับไปตีเขาไปดิ เขาจะรับหรือเปล่า โอเคก็ประมาณนี้กันเดี๋ยวผมไปอีกเซิร์ฟดูนะครับว่าจะมีคนหรือเปล่า มาย้อนวันกับซีโมสักรอบนะครับก่อนที่เราจะไปกันนะ ผมจะพาทัวร์เลยแล้วกันนะว่า ซีโมเนี่ยแบบไม่เล่นตึกนะครับ มันจะไหวหรือเปล่านะ ครับแหม แม่งมัวแต่พูดไม่ได้กดยิงเลย ปึ๊บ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  อุ้ย เสียงนี้ท่านได้จากใดมาเสียงแม่งคุ้นจัด อยู่หน้าเราเนี่ยแหละเชื่อผมดิ จากฟังเสียงตีแล้วนะครับน่าจะอยู่ตรงนี้
กูแบบข้างไข่บอกกันไม่รู้ไอ้เหี้ย
อุ้ย นี่ไงเป็นไงโซโล่พอ
ไอ้พ่อมึงไอ้ชาติหมา
โอ้โห ใครพ่อมึงดีชาติหมาวะ แต่มันยิงใครวะ ใครพ่อมึงดีชาติหมาเฉย นี่แซ่บเหมือนกันนะนี่นี่ตีเราเนี่ย โอเค ครับ ใครมันยิงวะ มันยิงตรงไหนวะ อ๋อ นั่นแหละ เอาไปเม็ดเดียว เที่ยวโปเต้เขียวโปเต้ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ทุกคนสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับ ใครที่ชอบเล่นเนี่ยก็เป็นแนว PVP Thailand นะครับผมว่า
เออมันดิสหมดแล้วพี่
สนุก โอ้ยังไงก็สนุกนะ เออ เป็นแนวแบบ เอ็ม เค นะ อ่ะสมมติไม่ได้เล่น ห้าร้อย นะ ก็แบบ โอ้โห มัน กูบอกเลยประมาณนี้
เปลี่ยนเซตเล่นซะ
เราเจอกันในคลิปหน้าแล้วครับผม โอเคสำหรับนี้ก็บ๊ายบายนะครับ
อยู่แล้วห้าร้อยก็ไม่มีใครเล่นด้วยอะ